สวัสดีค่ะ มาต่อกันนะคะกับคลิปที่ 15 คลิปนี้ครูเหมียวก็จะมาสอนการบวก 8 สูตรที่ 10 นะคะ บวก 8 นิ้วไม่พอเราจะลบ 2 แล้วก็เพิ่ม 10 ตัวอย่างสมมุติว่าเรามีอยู่ 9 อยากจะบวก 8 อย่างเงี้ยค่ะ นิ้วไม่พอละ ให้ลด 2 มือขวา แล้วก็เพิ่ม 10 มือซ้ายนะคะคำตอบก็คือ 17สมมุติว่ามีอยู่ 14อยากจะบวก 8 อย่างเงี้ยค่ะลด 2 มือขวา เพิ่ม 10 มือซ้ายได้ 22 มีอยู่ 22 อยากจะบวกอีก 8ลด 2 เพิ่ม 10 ได้ 30 มีอยู่ 30 อยากจะบวกอีก 8 นิ้วพอ 5 6 7 8 ได้ 38 ละ อยากจะบวกอีก 8 นิ้วไม่พอก็ลด 2 มือขวา เพิ่ม 10 มือซ้าย ตอบ 46 อันนี้คือลักษณะการใช้สูตรนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดที่ใช้ฝึกจะอยู่หน้าที่ 73 ถึงหน้า 75 หน้านี้จะหน้า 73 นะคะ ที่ครูเหมียวยกตัวอย่างเรามาทำพร้อมกัน ตัวอย่างข้อแรกเลย เซตศูนย์ปกติ มีอยู่เท่าไหร่คะ 7 บวก 8ลด 2 เพิ่ม 10 ลบ 5ลบไป บวก 8นิ้วพอ คำตอบข้อนี้คือ 18 ต่อไปข้อ B บ้าง 3 บวก 5กางนิ้วโป้งออกไป บวก 8 ทำไงคะ ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 13 13 คำตอบคือเท่าไหร่เอ่ย 29 ต่อไปข้อ C บ้าง 4ดีดขึ้นมา 4 บวก 8ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 6 ดีด 5 6 บวก 8 อีกทีนึง ลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือเท่าไหร่เอ่ย 26 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ D 8 ลบ 5 บวก 8ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีนึง 5 6 7 8 ถ้านิ้วพอก็ไม่ต้องใช้สูตรอะไรนะคะ ตอบ 19 ต่อไปข้อ E บ้าง 1 บวก 6ดีด 5 6 บวก 8 ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 12 12 คำตอบข้อนี้คือ 27 ต่อไปข้อ F บ้าง 5 บวก 4 บวก 8 ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีหนึ่งลด 2 เพิ่ม 10 คำตอบคือ 25 พอจะเข้าใจไหมคะอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างแถวที่ 2 ดูบ้างเพื่อให้หลากหลาย ข้อแรกมีอยู่ 8เราก็เซต 8 ปกติ บวกอีก 8ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 9ฝึกมาคลิปก่อนหน้านี้ ลด 1 เพิ่ม 10 นั่นเอง บวก 50ดีดนิ้วโป้งออกไปมือซ้ายตอบ 75 ต่อไปข้อ B บ้าง3บวก 8ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 8 อีกทีหนึ่ง5 6 7 8 นิ้วพอ บวก 8 อีกทีหนึ่งพอไหมคะ ไม่พอแล้วใช้สูตรไหน ลด 2 มือขวาเพิ่ม 10 มือซ้าย ตอบ 27อีกสัก 2 ข้อนะคะ2บวก 8 อย่างเงี้ยค่ะ ใช้สูตรลด 2 เพิ่ม 10 บวก 7 5 6 7 บวก 8 อีกทีหนึ่งลด 2 เพิ่ม 10 ตอบได้เลย 25อีกข้อหนึ่ง8ลบ6 5 6 บวก 8 ลด 2 เพิ่ม 10 บวก 18 10 ก่อน บวก 8 นิ้วพอไหม พอค่ะ 5 6 7 8 นั่นเอง คำตอบข้อนี้ก็คือ 28 อันเนี้ยลองฝึกดูนะคะ ไม่เข้าใจทักหาครูเหมียวได้เลย จบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ